ราชันเซียนหมื่นพิภพหวนคืนแห่งนครตอนที่14ถึงตอนที่17ก็โอเคนะครับวันนี้นะครับเราจะมาต่อจาก part ที่แล้วเลยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่คลิปลงช้าไปหน่อยนะ ก็โอเค ตอนนี้นะครับเป็นตอนล่าสุดแล้วถึงตอนที่17นะถ้ามีตอนใหม่เพิ่มเข้ามาผมจะรวมทีละ 3-4 ตอนแล้วผมจะทำคลิปลงให้ทีเดียวนะครับผมก็ติดตามได้ที่เพจนะครับเคล็ดวิชามหาเซียนอ่านก่อนใครได้ที่นั่นนะครับ ไปรับชมคลิปกันเลย สำนักเหย้าสาขาแยก กูมาแล้วชุบ เกิดอะไรขึ้น หยุดนะแกเป็นใครอ่ะ ฮึ สว ทางนั้นอยู่ทางนั้นเร็วๆไปเร็วๆดิ มีผู้บุกรุกเตรียมการโจมตี เฮ้ ศัตรูปรากฏตัวแล้วทุกคนฆ่ามันอย่าเร็วๆฆ่ามันเร็วๆเฮ้ย อะไรมึงจะฆ่าใครวะ ซื่อ ท่านรองเจ้าสำนัก บุกเข้าไป พร้อมกันแก้แค้นให้รองเจ้าสำนัก ครับ เฮ้ยพลังเวทอะไรมาหมดโอ้โห นี่มันยาเงินขาวมะเนี่ยไม่ใช่ โอ้โหโดนล็อกโอ้โหโดนขาเป็นกลมเลย โอ้โหพลังไฟ ฮะอะไรอะไรแวบๆวะฮะโห โอ้โหตัดหัวทิ้งแม่ แล้วรีบหนีดีกว่า เฮ้ยไอ้พวกโง่ข้างนอกมันทำอะไรกัน แย่แล้วครับท่านผู้อาวุโส มีผู้บุกรุกบรรดาศิษย์บาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากเลยครับ แล้วหัวหน้าองครักษ์ล่ะ ตายหมดแล้วครับ ไม่รู้จักพัฒนาเจอศัตรูที่แข็งแกร่งเข้าไปก็สู้ไม่ได้สละ ก็ดีพอดีฉันเองก็เบื่ออยู่เหมือนกันล่ะนะ <laughs> อีก400 เมตรเลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าเข้าสู่ถนนซูเปอร์ไฮเวย์เอ้ยมันเป็นเสียงจีพีเอส อีก400 เมตรเลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าเข้าสู่ถนนซูเปอร์ไฮเวย์ ถ้าไม่เชื่อฟังฉัน ฉันจะไปบอกทางต่อ คาดเข็มขัดนิรภัยด้วยค่ะ แอปนำทางนี้ก็สะดวกดีอยู่หรอกแต่พูดมาก เดิน โอ้มีกล้องวงจรปิดด้วยเหรอวะเนี่ยสมัยนี้ ปล่อยพวกสัตว์ทดลองออกไป ครับ ว่ากันว่าผู้อาวุโสเหยาอ๋ออันนี้เด็กเสียงเด็กเนาะว่ากันว่าผู้อาวุโสเหยาใช้ชีวิตมาเกิน100 กว่าปีแล้ว ท่านใช้วิชา พิษนานาชนิดเปลี่ยนศพให้คืนชีพได้ แถมได้ยินมาว่า ช่วงนี้ผู้อาวุโสจะก้าวหน้าไปอีกขั้น ประสานกับร่างสัตว์ได้ ในที่สุดวันนี้ก็จะได้เห็นสักที ฮะ แย่ วิสุโหขาดหมดเลย ดาบห่าแล้วแม่งเกรียนจังวะ หืม แย่ สู้ ฮึบ ชึบหลบชึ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 บหลบหน่อยว้า เฮ้อ ตูม เฮ้อ ชึบ ยาสุ แล้วลองขยายภาพดูอาวุธที่มันถือสิ ครับ นั่นมันดาบ ที่ท่านเจ้าสำนักกำลังตามหาอยู่นี่น่าสนใจจริงๆ ถ้างั้นก็ดีแกตามฉันมาปลดปล่อยราชันพิษคลั่งซะครับ ราชาพิษคลั่งว่ากันว่าผู้อาวุโสป้อนพลังให้มัน กินเกิน100 ปีแล้ว จนกลายเป็นหนึ่งในปีศาจประดิษฐ์ที่ผู้อาวุโสทำสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ เปิดประตูเข้าไป จำได้ว่าที่ส่วนนี้มีเป็นเขตห่วงห้ามที่ห้ามไม่ให้เหล่าศิษย์เข้ามากลิ่นเหม็นสาบคลุ้งเลยอ่ะ เจอแล้วเปิดแล้วเปิดเลย โอ้โหตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ยตะขาบวะ นี่มันยังพึ่งแค่ของว่างเท่านั้น ของจริงรอให้แกไปล่าอยู่ข้างบนนั่นยังไงล่ะฮ่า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 พากมากไม่ได้เจ็บคอ ตูมขึ้นไปเฮ้ ตูม ฝ่ามือระเบิดพิภพ ไม่รู้ใช่หรือเปล่าตั้งชื่อเองแม่งเลยย่าตูม เฮ้ยชุบ เฮ้ยชุบ ซุบ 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 อย่า กระทาอัศนีเวทมังไม่รู้เหมือนกันช่างเหอะสู้ กันสู้ โหแม่งไม่ค่อยมีเสียงพากเลย เย้ สู้สู้สู้ เชี่ยอะไรก็ว่าไป โอ้เป็นพิษด้วย สู้ ยังข้าจะให้แกได้ตายอย่างอนาถเลยคอยดูสิ ฮะ นั่นนะนี่มัน ฮะวิญญาณเงี้ยเหรอโอ้โอ้รีบฆ่ามันเร็วๆโอ้นี่มันวิชาบ้าอะไรกัน หรือว่านี่คือพลังที่ซ่อนอยู่ของดาบปีศาจ เฮ้อ โอ้ยโจมตีพวกมันไปก็ไร้ผล เฮ้ยลบชุบ น้ำเต้าจักรวาลจงดูด ฮ่าฮ่าฮ่า จนถึงวันนี้ยังไม่เคยมีใครหน้าไหนรอดพ้นจากสิ่งนี้ไปได้ ฮะ สู้ พลังที่พุ่งขึ้นฟ้านี่เมื่อกี้เป็นดาบอสูรเป็นดาบสู่วิญญาณไม่ผิดแน่ ข้างในนี้แหละ นั่นมัน ดาบสู่วิญญาณอยู่ในมือของน้องสาวเรา แย่แล้ว จือโยกำลังถูกดาบสู่วิญญาณกลืนกิน เซ ยายา ถ้าหากว่าเอ้ยไม่ใช่พระเอกถ้าหากว่าจือโยเป็นอะไรขึ้นมาฉันไม่ปล่อยไอ้ดาบนั่นไว้แน่ ไปตายซะดูด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกำลังจะเข้าไปแล้ว ไม่นะ นั่นมัน นั่นใช่พี่หรือเปล่าคะ สุ ชุบ อี ฮ่าฮ่า อีกไม่ถึงสองชั่วยามก็จะกลายเป็นเศษเถ้าธุลี พอถึงตอนนั้นดาบปีศาจก็จะกลายเป็นของเราอย่างสมบูรณ์ฮ่าฮ่าฮ่า ตูม อะไรวะนั่น โอ้โหมันมีเงาอย่างเท่เลยว่ะ ไอ้สารเลว ปล่อยคนในน้ำเต้าออกมาเดี๋ยวนี้ซะ ก็ตอนนี้นะครับตอนที่17นะครับก็เป็นตอนล่าสุดนะ ก็ถ้าอยากอ่านต่อนะครับก็อ่านต่อได้ที่เพจอ่านก่อนใครได้ที่เพจเคล็ดวิชามหาเซียนนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ ก็นั่นแหละ ก็สวัสดีนะครับก็คงจะมีแค่แบบว่ามันก็อาจจะแค่แป๊บเดียวนะครับแต่ก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์เบนเพื่อเป็นกำลังใจได้นะครับ สำหรับผู้ติดตามที่เพิ่มมาก็ขอขอบคุณมากนะครับส่วนที่ผู้ติดตามเก่าอยู่แล้วก็ ติดตามต่อไปนะครับ เราจะเป็นครอบครัวพากย์มังงะไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปละบ๊ายบายเจอกัน